ก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันเลยนะครับผมก็วันนี้ก็อยู่กับบัง'เสือเช่นเคยนะครับทุกคนวันนี้พี่ก็จะมา แกะกล่องโทรศัพท์นะครับทุกคนที่พี่ได้ไปสั่งมาแล้วนะครับก็จะเป็น Infinix Note สิบ Pro นะครับทุกคนวันนี้ก็จะมาแกะกล่องให้ดูนะครับทุกคน เนี่ยได้มาละ <laughs> ชื่อว่าอืม ได้มาแล้วทุกคนเดี๋ยวผมจะแกะกล่องให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับทุกคนก็จะเป็นโทรศัพท์ที่สั่งมานะครับทุกคนแล้วก็จะมาแกะกันเลยนะครับ สั่งไปวันที่แปดนะครับทุกคนได้ของวันที่สิบนะครับ ว้าว นี่นะครับทุกคนมาละ กล่องโคตรใหญ่ เนี่ยต้องเทียบกับมืออะ โอเคนะครับทุกคนเราก็จะมาแกะกันเลยนะครับ ราคาโทรศัพท์ก็อยู่ประมาณ หกพันเจ็ดร้อย นะครับ เนี่ย ว้า มาแล้ว นี่นะครับทุกคน นี่นะครับทุกคน Infinix Note สิบ Pro นะครับเราก็จะมาแกะดูกล่องข้างในกันเลยนะครับ มาดูกันว่าผมจะได้สีที่ต้องการหรือเปล่านะครับที่ผมสั่งไปนะ โคตรตื่นเต้นก็ช่วงนี้โควิดนะครับ ก็ใส่แมสด้วยนะครับออกไปไหนนี่นะทุกคนแรมแปดรอมหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนะครับทุกคน หน้าจอ หกจุดเก้าห้า นิ้วครับทุกคนอืมเราก็จะมาแกะกันเลยนะครับ แถมแถมโคตรตื่นเต้นอ่ะ ว้า หน้าจอ หกจุดเก้าห้า นิ้วโคตรใหญ่อะทุกคน เนี่ย ผมได้สีที่ต้องการจริงๆครับทุกคนนี่ เขาเรียกสีอะไรอะจำไม่ได้ อันนี้เราก็จะวางไว้ก่อนนะครับทุกคน แล้วก็จะมาดูของข้างในกันนะครับ เดี๋ยววันนี้จะมีกล่องนะครับ อันนี้ก็จะเป็น fast charge นะครับทุกคน สามสิบสามวัตต์นะครับทุกคนชาร์จไวมาก สาย ยู เอส บี เป็น Type C นะครับ ไม่มีอะไรละ เขาไม่ได้แถมหูฟังมาให้นะครับทุกคนเราก็จะมาดูของในกล่องกันในนี้กัน นี่เป็นเข็มจิ้มซิมนะครับ ตื่นเต้นนะ นี่ วางไว้ก่อน เปิดมาแล้วก็จะเจอ แล้วก็จะเจอเคสใสนะครับทุกคนเนี่ย โคตรใจอะโทรศัพท์อะ นี่ก็จะเป็นคู่มือต่างๆนานาแล้วผมไม่รู้ว่าผมอ่านไม่ออกหรอก วางไว้ก่อนนะครับ นี่ อะไรอ่ะ อุปกรณ์อะไรของเขาไม่รู้ นี่ครับ นี่ก็จะเป็นเงินนะครับทุกคน อืม จะโม้ด้วย นี่จะเป็นฟิล์มกระจกนะครับ ว้า ก็แถมฟิล์มกระจกมาให้ด้วย โคตรใหญ่เลยฟิล์ม โอเคนะครับ ต่อไปพี่ก็จะมาเปิดโทรศัพท์นะครับ เปิดเครื่องนั้นแหละ อย่า เก็บของ ผมจะมาเปิดข้างหลังให้ดูแบบสวยๆงามๆเลยทุกคน เนี่ย โอ้โห สีโคตรสวยทุกคนเนี่ย คือแบบสีสวยมากครับทุกคน มันก็แปะไว้ก่อน แปะไว้กับกล่องนี้เนี่ย เหมือนเดิม มาเปิดข้างหน้ากันดูนะครับ อุ้ย หน้าจอโคตรสดนะทุกคน หน้าจอสดจริง เรามาเปิดเครื่องกันนะครับ หน้าจอโคตรใหญ่อะทุกคน เรามาเปิดเครื่องกันก่อนนะ มาแล้ว มาแล้ว ตื่นเต้น กล้องของเขาอะความชัดความชัดกล้องหน้านะครับจะเป็นสิบหกล้านนะครับ กล้องหลังจะเป็นหกสิบสี่ล้านนะครับ ก็คือแบบ ผมจะเอามาทำคลิปใน YouTube ด้วยนะครับ แล้วก็ใช้แบบตัดต่ออะไรด้วยนะครับ เนี่ย มาแล้ว มาแล้ว แล้วเราก็มาเปลี่ยนเป็นภาษาไทยนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะถ่ายแบบแนวที่ผมใช้ให้ดูนะครับ ทุกคนครับ นี่นะครับทุกคนเราก็ได้เข้ามาในหน้าเครื่องแล้วนะครับ และให้เรากดเริ่มไปเลยครับ ถ้าเรากดเปลี่ยนภาษาอะไรเรียบร้อยนะครับ ขอให้เราเลือกประเทศนะครับทุกคน นะ เดี๋ยวผมหาประเทศก่อน ประเทศไทยอะเออ ประเทศอยู่ไหน ทุกคนประเทศไทยหายนะ อื่นๆแล้วกัน ข้าม มาแล้วครับทุกคน เชื่อมเป็นเชื่อม Wi-Fi นี้นะครับทุกคน เดี๋ยวผมใส่รหัสแล้วนะครับ โอเคนะทุกคน เราก็ทำอะไรเป็นเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ไปดูกัน ตื่นเต้นนะทุกคน รอสักแป๊บนึงนะครับทุกคน โอเคครับ ถัดไป ไม่คัดลอก อีเมลนู่นๆนี่นี่ผมก็จะ เดี๋ยวผมขอข้ามไปเลยนะครับทุกคน ข้ามไปก่อนนะครับ โอเค เรามาลองใช้ลายนิ้วมือกันดูนะครับทุกคน เอาเป็นเดี๋ยวเป็น รหัสผ่านก่อนก็ได้ครับทุกคน เอ้ยไม่ใช่นี้ เป็นลายนิ้วมือ ขอเป็นพินนะครับ ผมจะเบลอตรงนี้ไว้นะครับทุกคน นี่นะครับ แล้วก็ให้เราที่สแกนลายนิ้วมือจะอยู่ด้านข้างนี้นะครับทุกคนนี่ นะครับ แล้วให้เรากดไป ก็เร็วเร็วเร็วเหมือนกันนะทุกคน ผมทำยังไม่ตรงว่ะ โอเค นะครับทุกคน เริ่ม ใบหน้าไม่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 ต้องไม่ต้องก็ได้นะครับทุกคนทำภายหลัง กดแอดวิเพื่อรีสตาร์ท โหยหน้าจอโคตรชัดอะครับทุกคน เข้ามาละ นี่นะครับทุกคน อนุญาต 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 โอเคครับ โอเคครับทุกคน ก็ทัชสกรีนลื่นนะครับ อันนี้จะเป็นแค่คลิปรีวิวแกะกล่องนะครับทุกคน เดี๋ยวผมจะทำคลิปเต็มๆแบบใช้งานนะครับทุกคน โอเคครับ โอเคนะครับทุกคนก็มีประมาณนี้นะครับทุกคน ก็ มีแค่นี้แหละครับ เดี๋ยวคลิปหน้าแบบจะมาใช้นู่นใช้นี่แบบกล้องอะไรเงี้ยครับ ก็ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ